ใครที่เคยเห็นคลิปก็อาจจะจะพอรู้บ้างนะครับเนี่ย ว่าเรื่องราวที่ผมเล่ามันก็จะส่วนใหญ่คือจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชุมชน จะบอกประวัติศาสตร์ก็ไม่เชิงนะเป็นเรื่องเล่าเรื่องแลกเปลี่ยนกันมากกว่า คือจะพูดถึงเรื่องเมืองพิษณุโลกแหละผมเกิดที่เมืองพิษณุโลกนี่เนาะเหมือนเป็นการแนะนำตัวเองเผื่อใครจะเข้ามาจะรู้เออไผเป็นไผอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วผมตั้งไอ้หัวข้อไว้ว่าตั้งวงเล่าแอะฟังดูแล้วมันดูโอ้เออผมใช้คำว่าพ้องคำกันเฉยๆคำว่าเล่ากับคือเล่าเรื่องก็ไม่ใช่เป็นการดื่มเหล้าไอ้ชื่อนี้ผมยืมมาตอนที่ผมทำในหนังสือรุ่นให้เพื่อนเนาะหนังสือรุ่นให้เพื่อนเนี่ยก็ เออพอแต่เขาถามว่าเฮ้ยทำเรื่องอะไรวะผมบอกตั้งวงเล่าเว้ยมันก็เป็นเรื่องขำๆตลกเพราะผมเอ่อเป็นคนที่ทำหนังสือไงเป็นคนเขียนหนังสือเป็นบรรณาธิการหนังสือทำเรื่องราวให้เพื่อนอะไรเงี้ยการตั้งวงเล่าตอนนั้นผมก็หมายถึงว่าเอ้ยแต่เราเอาเรื่องมาเล่าเขียนหนังสือเนาะอ๋อก็นั่นแหละผมก็เลยได้ไอเดียเอ้ยมาเหอะมานั่งแลกเปลี่ยนกันน่ะผมไม่ใช่กูรูหรอกไอ้คนชอบอ่านหนังสือแล้ววิธีวิธีการเล่าเรื่องเราก็ติดมายิงมุกยิงอะไรอย่างนั้นสนุกสนานนี่ฮาไปเรื่อยอ่ะเออเมื่อก่อนเรียนเด็กโรงเรียนชายมันก็เรื่องตึงตังกันไปเป็นตามเรื่องนะไม่ใช่เด่นอะไรนักหนาหรอกอืมสมัยตั้งแต่เรียนอยู่ที่ที่วังจันทร์น่ะโอ้ยเด็กบ้านนอกเนาะสมัยก่อนอยู่อำเภอเนินมะปรางเอ้ยจะพูดพูดเยอะ ไม่ได้ต้องบอกว่าเลขที่อะเนาะเด็ก